เฮ้ยมีแต่เห็ดบาดนี้
นี่
เห็ดเห็ดเห็ดพี่น้อง
นี่
เขาสู่ไม้ปรับบ่ท่านได้ไปทางใดเด้อพี่น้องอยู่โฮมกอโฮมเดียว
สิเต็มตาเลย
เวียนสายเวียนกัวอยู่ในสิเต็มกระตาหนึ่งแล้วบาดนี้ มึงแน่พี่น้องสามดอกนี่มันคือสุดยอดแท้พุ่น
ดีแล้วก็เอากระบุงมายังไง
เฮ้ย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี FC ทุกคนทุกท่านล่ะพี่น้องทั้งพี่น้องชาวไทยชาวลาวและก็ FC พี่น้องชาวไทยในต่างแดน
มื้อนี้ก็มาพอคนส่องป่ากับยายเกดในเสาร์วันที่19กันยายนปีพ.ศ. 2568เนาะจ้า
พอพี่พอน้องซ้ายในเด้อพี่น้องมานี่3 โมงแล้วเนาะ
3 โมงแล้วจ้า
3 โมงเป๊ะเลยพี่น้องหอดปลาตอนนี้ มาลุ้นน้ำกันพี่น้องว่าสิได้สิมานเฮ็ดหยังมื้อนี้ไม้ที่มากับเป็นปลาบ้านน้องเมกเนาะ
แม่นจ้าป้าลางมันน้องเมกนี่ละจ้า
ปลาลางน้องเมก เดินทางสายสิได้สิมานบ่พี่น้องปะลุ้นน้ำกันพี่น้อง
ไปจ้า
หลักๆตามหาเฮ็ดหนามุมแล้วเนาะ
เฮ็ดตามมุมจ้า
ค่อยสิได้สิมานเร็วแน่พี่น้อง ไปรวมเดินทางลุ้นน้ำกันพี่น้อง เดินทางเขาสู่ไม้เขาหอดไม้แล้วพี่น้องบ้านนี้ เขาหอดไม้ก็แม่นเก็บกันโลดเด้อพี่น้องพูน มีแต่เห็ดเนาะ
แม่นจ้ามีพอดีบานงามบานงะนี่จ้ะ
กำลังบานงะกะที่มีทั้งบานทั้งจูมแล้วพี่น้องนะ
วันสิจูม แม่น
ลุ้นน้ำกันสิได้จักตาพี่น้อง
เอามา3กระบุง
อู้คือเอามาหลายแต่นอบาน
<laughs>
<laughs> ไป ลุยพี่น้องบานนี้เขาสู้ไม้กับบ่พูดพำทำเพลงพี่น้องลุย ฝ่าวได้ฝ่าวมันเดินทางจากบ้านซ้ายแห้งมือนี่
3 โมงมาหอดป่า
3 โมง
นี่จ้ะ
เหตุที่เดินทางซ้ายบ่แม่นหยังดอกพี่น้องห้อยแมงภูทำเหตุ
<laughs>
เกตซื้อห้อยแมงภูมากินแบบทองใสปันปวนเบิดทั้งสอง
เฮ้ย เกือบเราสิมาบ่ได้พุ่นเด้
สิได้เศร้ากินอยู่พี่น้องห้อยแมงภูนี่
พี่
ตัวนี้โดนแทะแต่ว่าดอกยังนมอยู่ กด ปันดอกใหม่
เฮ้ยพี่สอดอกไม้เนาะ นี่จ้ะ
หลายอีหลีเด้อพี่น้องเฮ็ดหนามุมเทาโฮมหูไม้เพิ่น
พี่ แม่นก็เขาบ่ถือคมกับบ่มีเด้อจ้ะ พี่อีกพ่อใหญ่
เพิ่นก็บ่ได้เกิดไปทั่วทีบเด้อพี่น้องนี่ไม้ได้เพิ่นบ่เคยเกิดเพิ่นก็บ่เกิด
แม่น
เกิดตามโฮมตามไม้เพิ่นเคยเกิดนั่นล่ะพุ่น
ที่เราจะอ่อนซ่อนบ่ บานงางะจ้า
เมิดคึมเขาแล้วบ้านนี้
<laughs> อย่าเพิ่มหน่อยเด้อผีทางผีพ่อใหญ่
คนพี่น้อง
หัวสองดอกต้น พูนหน้าไว้พุ่นอีกจ้ะ
กำลังงะ
ตัวนี้สีขาวเนาะ พี่อีกจ้ะ โอ้ยยาวไปทางไหนอีก
พี่มาเอาพี่ก่อน
ไหน
นี่
โอ้
อยู่โดดเดียวดอกนั้นเอามาเลย
อุ้ยขาผลโดดเดียวยังงาม
ดอกอวบดีแถวนี่ พี่น้องไม่ยังมีแต่เห็ดบ้านนี่
ขาตันตัน
เกิดคักอีหลียังวะเห็ดทานเห็ดหนามุม
เห็ดหนาโมง พี่
ส่วนเห็ดกอปลาย่างบริตามเลยพี่น้อง
ในอุ้ม เพิ่นโลยแล้วล่ะคอยว่าเพิ่นใหญ่เร็ว
เอาลุย
พูนเพิ่นออกขามไปพุ่นไปไง เห็ดปวกออกก็ออกแต่น้ำบานเนาะ
เดี๋ยวก็เกิดในป่า
น้ำปลา น้ำปลาออกเร็วใครอยู่พุ่นอุ้ยขา
อยู่บ้านเขาเจ้าได้เก็บเลยเด้อพี่น้องเห็ดปวกลุยมาแต่พุ่นละก่อน
เอาพี่ก่อนเนาะ
เอาพุ่นก่อนก็ได้
อุ้ยดอกหนาดีแฮง
ดอกกำลังงามแล้วพี่น้องซ้ำนี่
ก็เอินโกบเนาะ
เอาสองดอกก็มาเลย นี่สาม เสียงรถบ่
เสียงโดด
เสียงรถเขามาดงเนาะ
แม่นจ้ะ
มีแต่จุ่มงามๆตัวละนั่น
นี่จะตัวงามๆ
อยู่นี่หลายดอก
เป็นยุ่มเลยจ้า
รุ่นขึ้นกระตาเร็วเด้อพี่น้อง
แม่
บ่คือเมื่อวาน
นี่แรกก็เสียมาสาม
เมื่อวานนี่เว้ยเก็บจนว่า
จะไปได้สามตา
ค่อยได้สามตา
เมื่อวานรุ่นนี้เด้
ดอกมันจุ่มหน่อยเมื่อวานนี่ ผีอีกดอกนึง นั่นแมนบอนะแมนบอ
โอ้แมนแมน
จุ่มต้น
โอ้ยจุ่มงามเลยจ้ะ
ที่เราพี่น้องพากันมานี่มาเก็บเห็ดยังวะ บ่ได้มาหาเห็ดเด้อพี่น้องมาเก็บเห็ด
แม่นจ้า มายางเก็บยางเก็บเลยจ้า เขาห่มก็เป็นกลมแล้วเนาะ
ช่วงนี้บ่ค่อยได้หาดอกพี่น้องจำห่มเพิ่นใดก็ย่างตัดใส่มันเก็บกันโหลดดอกงามอยู่พี่น้องแต่ว่าเพิ่นเกิดยายกัน
พี่
พุ่นอีกสอง กำลังบานงางะ
มันเป็นยายเขาเจ้าเก็บทุกมือ
เขาเก็บเมื่อวานคือพุ่นอีกต่อหนา อยู่ในกระสองดอก อีกดอกหนึ่ง อีกดอกหนึ่งโอ้เกือบ
ไหน โอ้
ใส่ค้อน พุ่นฟังทั้งพุ่นเพิ่นเคยเกิดหลาย อยู่นี่หลายอยู่พี่น้อง
เป็นนุ่มอยู่จ้ะ
เป็นยมอยู่นี่
พี่มาพี่อีก
พุ่นเอามาแต่พุ่นก็ได้
โอ้ยจูงมามเนาะห่มนี่เนาะ
นี่ยาวมากพี่ ขึ้นกับตาเร็วเด้อพี่น้องรุ่นนี้
แม่นจ้ะ พี่ นี่ตะเห็ดจ้ะ
จูมตัวนี้ นี่ก็จูม
งะงะเลยจ้า
นี่ก็แมน
แม่น
นั่นก็แมน
เออ
เห็นอยู่บ่อยู่เงาพุ่น
แม่นแม่นเบิดเลยพุ่น
อยู่เงากับแม่นเนาะ
แม่นจะเป็นสันเป็นสันไปลงมาพี่เลย
พุ่น พี่ ไล่ลงมาพี่พี่น้องพี่ พี่เป็นซ้ายลงมาพี่พี่
เอานี้ก่อนเนาะ
เอา อุ้ย
ตัด ตกลงกันไว้ก่อนเด้อจ้ะ บ่คันไปคนละที่ <laughs> พี่อีก
เอาพี่
เฮ็ดเด้นี่
พี่สอง
จูมงามๆเลยจ้า
อ่ะย่าวไปพุ่นบานนี่ พี่
นี่จ้ะ ขึ้นพุ่นเลย
เฮ็ดทานโยกไปไหวไปเฮ็ดหยังเนาะสิเกิดตามมาพี่น้องเอ้ย
ขอให้เป็นเห็ดปวกเด้อจ้า พี่จ้ะ
มีแต่ดอกงามๆพุ่น
โอ้ยขาเป็นฝังเลิกเนาะ พี่อยู่พ่อใหญ่พี่เป็นสันเนี่ย
อ่ะ FC ท่านได้เห็นแน่เห็ด ดอกนี้จะเกตจับเห็นแล้ว
<laughs> เออ
เอาใส่ดอกใหม่
พี่เด้เป็นซ้ายเลย
เอา ผลพี่น้อง
นี่คือเห็ดเด้อจ้า นี่ก็แมน ไปอีกนี่นี่นี่เห็ดเห็ดเห็ด
อ๋อนี่ก็เห็ด
เห็ด โอ้ยเกือบคมทั้งนั้น <laughs> มาพี่ก็
หลายเด้อพี่น้องในนี่ถ้าเบิ่งบดีมันทั้บกันแท้
โอ ย
พูน
นี่จ้ะ
เพิ่นขาเตี่ยเนาะ
ขาเตี้ยจ้ะ
พูนก็แม่นพูนนั่นเอ้า
โอ้ย คุณหอย
หอยเดือ มันเป็นตลาบแสบแท้ หวนแห้ง
นี่แมนบ่แมนจูม
แมน จูม เอาถอยมาพี่บานนี่นี่ย่าวมาทางนี้ พี่แมนเบิดละพี่น้อง
นี่นี่ นี่จ้ะ นี่จุ่มนึงเฮ็ดเต้น จุ่มเพิ่นจ้ะ
เอาถอยมาพี่บาน
เฮ้ย ก็ติเต็มกระบุงสามกระบุง กระบุงมีแต่กระบุงเด้อมื้อนี้
สามกระบุงก็เต็มสี่กระบุงก็เต็มพี่น้องกันจังสิ
ห่มที่ว่าหลายๆยังพันหอดเนาะ
บ่ทันหอด ตัวนี้เรียกน้ำย่อยพี่น้อง
นั่นลงไปอีก
บ่ทันหอดโฮมรักเพิ่น
พี่ พูน
พูนพี่น้องเง่าขึ้นไปพูนมาเนี่ยเอ้าเป็นช็อตเง่าๆเด้อพี่น้อง พูน
นี่จ้ะ
มันก็แม่นได้นั่น
โอ้เนาะ <laughs> สีเพิ่นแหม
พี่ แม่นเบิดละพี่น้องพูน เอ้า สาวกันเง่าๆ ตามแนวมันหมานเร็วเลยล่ะพี่น้อง
แม่น
แนวหาอยากตามแนวน่านหมานนี่สามดอกกระเฮ็ดนี่
<laughs> คอยขามไว้โหลดตรงนั้น
ยายเกดเป็นขามไปใส่ทั้งผล
พี่ขามมาใส่พี่ นี่จ้า
สีเพิ่นอำพรางดีได้พี่น้อง เอาขามไปบ่นี่ ใส่นั่นบ่
นี่เลย
บานงะตัวนี้ ฝนก็ตกดีให้พี่น้องเอ้ยเมิดขึ้นมาอีกแล้ว นี่มือขึ้นฝนตกได้อยู่ป่านี่
แมนนั่นดอกนึงแมนนี่เป็นสั่นเลย
อู้อยู่พี่ ย่างว่าพี่ป่านี่
อุ้ย
พี่แม่นเพิ่นจะเกตพี่
โอ้ยเป็นเงาเลยคนนี้
เป็นเงาเป็นกอเลยเดี๋ยวเปลี่ยนมุมเฮ้ยมีแต่เห็ดป่านี่
เดี๋ยวเด้อ
เห็ดพี่น้อง เขาสู่ไม้ปรับบ่ท่านได้ไปทางใดเด้อพี่น้องอยู่โฮมกอโฮมเดียว
เต็มตาเลย
เวียนสายเวียนกัวอยู่ในสิเต็มกระตาหนึ่งแล้วบัดนี้ มึงแน่พี่น้องสามดอกนี่มันคือสุดยอดแท้พุ่น
ดีแล้วก็เอากระบุงมายังไง
เฮ้ย สุดยอดความสวยเลยตัวนี้
ตอนนี้ก็เอาจ้ะ
เฮ้ยแป๊บเดียวเนาะ
แป๊บเดียวจ้ะ
เงาก็เงาเดียวพี่น้องย่างอ้อมไปอ้อมมาเอาอีกนิดนึงก็เต็มเลยพี่น้องตานี่นี่เทิงจอมปลวกน่าสิเป็นเห็ดปลวกไฟแน่เนาะ
แมน
แต่เพิ่นเป็นเห็ดทานพี่น้อง
นะ
เอาสมมติว่าเฮางานเห็ดปลวกไฟ
แมนสมมุติเราเนาะ
<laughs> มึงแน่พุ่น
สมมุติเราเด้อพี่น้อง
สมมติสักก่อนพี่น้องเดี๋ยวก็เจอของจริงอีกบ่เกินมือสองมือหรอกเห็ดปวกจิก
มีสิทธิ์หลุด
ปวกจิกปวกเขาดอปวกน้ำแกงนี่ล่ะพี่น้อง
ที่บ้านกำลังเริ่มออก
เห็นพี่น้องเก็บหลายคนล่ะอยู่แถวบ้าน ออกตามสวนยาง เห็ดหยังเกิดให้เก็บก็เก็บไปก่อนละพี่น้อง
พี่
ช่วงนี้เห็ดทานเพิ่นเกิดหลายเฮาอยากเก็บเห็ดปวกก็บ่ได้เก็บได้เห็ดปวกเพิ่นบ่ทันเกิด
อุ้ยเนาะ <laughs> เหลือเอางามๆจ้ะ
ปวดเอา จูมลงเห็นบ่
เนี่ย
บานงะตัวนี้ เอาปลูกน้ำกันโฮมหนาพี่น้อง ยางตำใส่โฮมนั่นอลังการเด้อพี่น้องถ้าเพิ่นบ่ บานบ่โรยก่อน เขาหอดโฮมเลยพี่น้องใส่ระยะเกตว่าไม้หลับ
<laughs>
มันคือแปลนโอเติร์ดบาดนี่
ไม้หลับแปลนขนาดเลยจ้ะ
ไข่อยู่ยังหลงเหลืออยู่พี่น้องนั่น
เหลืออยู่ยมหนึ่งจ้ะ
เหลืออยู่ยมหนึ่ง
ว่าเป็นไม้หลับบ่แมน
แต่กี้หกเด้อพี่น้องเงาไอ้โฮมนี่
แมนจ้ะ ไม่มีใครเห็นเนาะ
มันมีใครเห็นเดี๋ยวนี้แปลน
นี่จ้ะ
โอเติร์ดเลยพี่น้อง
พี่อีก แปลนบ่แปลนเลย <laughs> ไม้หลับปญเหลี่ยม
ว่ามันเดินแหละพี่น้องคุณใบใหม่แทบบ่ยั่ง แต่ว่าบ่แม่นเขาเอามือนี่ได้
แม่นเอาหลายมือแต่มือเขาลงปลาย่างหน้านะ
เอาหลายมือแล้ว แม่นถ้าเอามือนี่เขาต้องเอาละซุ่มนี่นี่
แม่นจ้ะ
ใครยังเหลืออยู่เอาลงเม็ดเลยพี่น้องบาดนี้
โอ้ยบ่ขึ้นมือซื้อเนาะ
เต็มให้บ่เนาะสามกระบุงไข่บาดนี้ ฝนมาแล้ว ยังมีละโงกอยู่จุ่มหนึ่ง ละโงกแดงเนาะ อย่างสวยอย่างไรยังอยู่จุ่มเดียวไป
น่าจะอยู่จะขาดอกแน่เนาะ
เป็นตะไหมเมื่อแห้งนอสีเนาะ ไปเดินทางไปใช้ไม้หนาอีก ความลับบ่มีในโลกก็ยังวะ หกปานนี่ก็ยังนำเห็นอยู่เนาะ <laughs> ปาดแมนเบิดเลยตัวนี้ขามค้อนผลก็แมนบ่
นี่ดอกหนึ่งถามก่อน
มึงแน่พี่น้องมึงแน่พี่
นี่จ้ะ
สาบลาบเลยบานนี้
นี่ โอ้ยเนาะ เอา
ใครอยู่ไม้นั่นเขาเจ้าเอาก่อนมาไม้นี่ยังมีอยู่
ยังมีตูมอยู่เนาะ
แต่ว่าเขาเจ้าก็เอาแหละได้นี่
แมน
200เขาเจ้าเอาเมื่อวานเมื่อก่อน
พอเพิ่นออกเป็นรุ่นไผรุ่นมัน
จังว่า FC พี่น้องถามว่าบ่มีคนอื่นมาเก็บบ่เพิ่นว่าสังเกตเอาเด้อพี่น้องจนเป็นเติดนี่
มีอยู่จ้ะ ก็เอานี้บ่เบิดดอกเพิ่นเกิดคักแฮะ
คนนั้นหลายพี่น้องเขาเจ้าก็หาคือกัน แต่ว่าเพิ่นก็เกิดหลายมันก็เลยพอได้ แต่ไม้เมื่อวานนี่บ่มีไผสู้อีหลีเมื่อวาน
แม่นกำลังเกิดเมื่อวาน พี่เอ็ก
อ่ะที่คนละไม้กับเมื่อวานพี่น้อง
ว่าที่เขามาเบิ่งไม้รับนี่ละ
ไม้รับหูบดบานเนาะ ฮะอยู่ในย่างสามสวยๆ เอาอยู่นี่เกิดเป็นซุ่มส้นเลยพี่น้องมา เป็นเงาเป็นกอเลยพุ่น จุ่มนึง ทันในบานยังสีห้างายอยู่
แม่นแนมเห็นง่ายเลย
พุ่นเนี่ยไปตั้งฝุ่นก็ยังมีจุ่มหนึ่ง เห็นบ่นี่เด้
โอ้ นี่แม่นบ่โอ้แม่นตัวนี้
อ่านแมน
โอ้จูมเพิ่น
ร้อยขึ้นไม่เลยยังมา
พี่
น่ะ นี่ดงดอนตัวนี้เนื้อที่ประมาณ4-5 ไร่นี่แหละพี่น้องเพิ่นสิเกิดทั่วเบิดเด็ดทาน จักดอก
หลายอยู่ได้พี่
ปาด พูนใต้ ขอนกอพี่น้องเต็มเลยพูนบานี้เอาหมันหลายๆแยกเกตบานี้สาวไปเถอะพี่ เป็นกอเลยพี่น้องได้นี่ อันอีกดอกนึง
จ้ะพี่มาพี่อีก พี่อีกเด้อ จูม
ดอกมันขึ้นน้ำกลนแล้วพี่น้อง
แมน
จูมขึ้นใหม่
นี่อีกจ้ะ พี่
ยาวไปปุ่นพี่น้องบานี้ปุ่น เคลียร์ลมก็มี
เฮ็ดเด้อจ้ะนี่
พี่น้องบานี้เฮ้ย
ของแท้ที่ละนี่
ขากแห้งบานี้โอ้สาบลาบเลยบานี้
เก็บกันยาวๆเลยจ้ะ
ถือมองเขาเจ้าบ่เห็นทีละพี่น้อง
แมน
ตอนเขาเจ้ามาหาเพิ่นสิยังเป็นจุ่มหน่อยๆอยู่ใต้ใบไม้ พูนบัดบานอู้ยายเกระวังเด้อแม่นเบิดพูน
โอ้โอ้โอ้ โอ้พี่พี่พี่ พี่จ้ะ กำลังขามก่อน
เอ๊ะเอามาพี่
โอ้ยเนาะ
กำลังเขาพริกเขาเกลือแล้วพี่น้องคันแกงก็ได้
แม่นจ้ะ
เอาเขาไปพุ่นบานนี่ ปลายไม่ฮักเด้เขาเจ้าบ่เขา
กล่อง
ไม่ผู
ต้องเขามาเด้อ
เอาลุยเลย มุมไกลพี่ล่ะ
อยากคุบตากล่องวะ
คุบตากล่องบ่เป็นหยังดอกยันแต่ตอตัวนี้ล่ะนี่
ถือพอดี
เอาลุย
โอ้มันเกิดแตะไต่ทองค้อนเด้
เอามองได้ไต่ทองค้อนเขาเจ้ากับบ่หา
พี่ ปุ่นนี่มาผม
เขาเจ้าหายาก ดีแต่ว่าเพิ่นยังหลงเหลือหลายเด้อพี่น้อง
แมน
จากดอกสาม
สามจ้ะ
เอา สาวยาวไปเลยปุ่น
พูนอีก
พูนโดดไปปุ่นบานนี่
โดดไปเรื่อยๆเนาะ นี่ก็แมนเด้นี่
ก็แม่น หกปลายไม่ฮักที่ไรจะเกตเขาเจ้าบ่เขา
แมนจ้ะ พุ่นอีก
อ๋อแม่นเบิดตัวนี้
เป็นยุ่มแมน
พี่น้องแม่นเบิดพี่นั่น ตัวหนาจะเกตเอาสามดอกสวยๆ
นั่น นี่จ้ะ
จักดอกสามบ่
สามดอกจ้าพี่
กำลังบานแหย่มบานงะตัวนี้
เก็บอยู่นี่แต่ว่าสายตาพูนสะล่อนไปพุ่น
ย่างมาพี่บ่เอาย่างมาพี่กับกองยาวๆมาเลย
แม่น
โอ้นี่บ่อยู่ใต้อยู่แถวใบใหม่นี่บ่
แล้วไปใหม่นี่จูมแม่นบ่นี่จูม
อ๋อนั่น
พี่ จูมเพิ่นจ้ะ พี่อีก โอ้ย
เอาเลยโอ้ผุนนอยางงาม
พี่
เห็นแล้วเอา
กล่องบ่เห็นน้ำ
ลุย
จ้ะ แสดงว่ามันมีภูเขาเนาะ
อยู่ในสาม ยังบานสวยอยู่เด้อพี่น้อง ตามจังสีเพิ่นหกผืนเนาะ
แม่น
ลักษณะจังสีละพี่น้องสีเหลือพุ่นก็แม่นบ่ยะเกต
พี่แม่นอยู่จ้ะ
ดอกยางงามพุ่น
พี่จูม
นะ ตามหกยังว่าสีเหลือ พี่น้อง พี่เป็นกลุ่มเลยบาทนี่
เอาพี่ก่อนเด้อ
เมืองหลวงเฮ็ดทานพี่น้อง บัดนี้เขาเจ้าเก็บไปแล้วเพียงแต่ว่าเมื่อวานเขาเจ้าบ่เข้ามาเนาะ
แม่ก็เจ้าบ่เขามันแบบผู้ใดเขาไม้ได้ก็อยู่ไม้นั่นเนาะ
ไม้นี่ แม่น
ทำได้เฮ้าหมู่วาน
เมื่อวานก็อยู่ไม้เดียวพี่น้องบ่ได้ไปไสเลยสามกระตา
มื้อนี้ก็จะอยู่ไม้นี่ละ สามกระบุงเลยมื้อนี้
เป็นกลุ่มเลยพี่น้องอยู่นี่
ใช่แต่ว่าขันพอเป็นยุ่มเนาะ
พี่ยาวมาเลย
พี่
โหพี่น้องเข้าไปในอุ้มบ่
มา จ้ะ
เดินทางสายหมานคือเก่าพี่น้อง
มันขันเพิ่นออก
เอาหยังแผ่คาเพิ่นจิน พี่มาพี่บานนี่พี่ทั้งพี่อีก
โอ้ยเนาะ เดี๋ยวเด้อข้านก็
บานสวยพี่น้อง
ร่างกายพอเต็มร้อยปานใด
ฮะใครอยู่พี่น้องคิดว่าเพิ่นสิตกเพิ่นก็หยุดไป อ๋ออยู่นี่มีแต่จูมบานนี่
นี่จ้ะ
มองได้บานงากับบานงาเบิดเนาะ
แม่น
มองได้จูมกับจูมเบิดพี่น้อง
เป็นยุ่มเป็นโซนเนาะ
เป็นรุ่น
เป็นรุ่นของเพิ่น นกถ่วงยังเนาะถ่วงข่อยบ่
แถวขางคอน แม่นเบิดแล้วเนาะ
โอ้พี่เนาะ
พูด
โอ้ยจุ่มงามๆเด้อจ้ะ
ย่างกับไข่อยู่ยังเป็นจูมอยู่พูด ดอกเดียวแต่สวยตัวนี้
สวยจ้า
อยู่นี่ จูมคือกันพี่น้อง อีกสองมือเขามาอีกได้เก็บอีกเด้อพี่น้องนี่
เก็บอยู่เพิ่น
ดอกหลงเพิ่น
ยังมีจูมเพิ่นอยู่
ใบตองเนิ่นๆแม่นหยังยายเกดแม่นบ่
บ่แม่น
บ่แม่นบ่
พี่ ไม่ค่อยแม่น
พุ่นจังแม่นเนาะ
แม่นจ้ะ
เอาลุย
อุ้ยขา
โอ้ยขาคืออวบแต่
พี่
นี่ก็เฮ็ดได้นี่
ใช่
นี่
อุ้ยแม่น
นั่น จุ่มสวยๆนั่นก็เฮ็ดเนาะโอ้นั่นแม่นบ่ตัวนั้น
พี่อีก นี่ก็เฮ็ด
ฮะ เขาท่าคือเก่าล่ะพี่น้องพูด
โอ้ยเอา ภาพนี่เลยงามแฮง
ยืนสาบลาบอยู่
โอ้ยขาเพิ่น
อุ้ยขาสะอ่อนพี่น้อง
พูน ขาได้เป็นงาม
จุ่มก็งามแบบหนึ่งบานก็งามแบบหนึ่ง ถ้าบานโดนๆแน่บ่ปานใดบานนี้
โดนบานตำหนิสุดยอด
นี่กำลังบานสวยพี่น้องบานงะ
แม่นจ้ะ
เขามานี่มีแต่ขาอวบๆแม่พี่น้องพูด
แม่นจ้ะ โอ้ย บ่ มีแห้งเบาเด้อพี่น้อง <laughs>
ฮะ
ตัดขาเฮ็ดนั่นสิบ่ขาด
ไก่ได้กลับแล้วล่ะบัดนี้ยายเกด อย่าเฝ้าไปนี่
โอ้ย โอ้ยเนาะ
เพิ่นอยู่หลีตอนนี้
เฮ็ดเป็น นี่จ้ะ
อุ้ยดอกนี่เนาะ ยังหนุ่มๆเด้อพี่น้อง
บานงะ
ฮะบ่ผิดขาดพี่น้อง ในที่สุดก็ลงเม็ดจนได้ ก็ใครอยู่พี่น้องมานอยู่ การเดินทางเช้านี้ก็บ่ได้ไปหลายหมายพี่น้องที่อยู่หมายเดียว ยอดได้ยอดมันก็เกือบเต็ม3กระตา3กระบุงอยู่พี่น้อง นี่คันฝนตกยุงสิบ่เกิดได้เห็ดปวก ต้องฝนสิถอยอากาศสีหนาวๆ เพิ่นค่อยสิเกิด ฮะมาเบิ่งยอดได้ยอดมันก่อนเดินทางกลับพี่น้องเช้านี้ ยอดได้ยอดมันก็หลักๆก็สิเป็นเห็ดถ่านหรือว่าเห็ดหนามุมล้วนๆล่ะพี่น้อง มันไป3กระตาแต่ว่าก็บ่เต็มพี่น้องตัวนั้น กระบุงใหญ่บ่เต็มฝนลงเม็ดก่อน ยอดได้ยอดมันของเช้านี้ก็สิประมาณนี้ล่ะพี่น้องอยู่ดงเดียวดอนเดียวเนาะ
จ้า
บ่ได้เดินทางไปดอนอื่นเด้อพี่น้องอยู่ดงเดียวมื้อนี้ มันไป3กระตา หลังจากนี้ก็สิแม่นพากันเดินทางกลับบ้านล่ะพี่น้องฝนลงเม็ดนะ ชื่นชอบวิดีโอจังไดก็ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากคนส่องป่า ส่องป่าขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์พี่น้องทุกกำลังแรงใจทุกคอมเมนต์ทุกคำติชม คอยรอลุ้นนำกันอีกมื้ออื่นพี่น้องเดินทางสายๆกันยังหมานถือว่าสุดยอดอยู่พี่น้องมื้อนี้พี่น้องมาบอกหลายยายห่างพี่น้องลงเม็ดนักขึ้นเรื่อยแล้วสิล่าพี่ล่าน้องกลับบ้านล่ะพี่น้องมานี้ คอยลุ้นนำกันคลิปใหม่มือใหม่พี่น้องอยู่ดีแม่งก่อกันใหม่มืออื่นขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์พี่น้อง สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ